แม่ครูขวัญธิดาเทพเนี่ยเธอบอกว่าเธอสามารถสื่อสารกับวิญญาณยายผันได้
อืม
ยายผันเป็นใครยายผันเป็นวิญญาณหญิงชราคนเขมรที่ดูแลคุ้มครองลูกหลานในพื้นที่ตรงนี้อ่ะงั้นต้องเชิญยายขวัญมาเข้าร่างประทับทรงไงเอาละแม่ครูขวัญธิดาเทพก็นำธูปเสี่ยงทายมาจุดด้วยนะแล้วก็ปรากฏเป็นบางสิ่งบางอย่างไอ้จุดธูปเสี่ยงทายมันต้องเห็นอยู่แล้วไงแต่ด้วยความที่ว่าเมื่อปรากฏตัวเลขออกมานี่ตอนจุดธูปคุณผู้ชมเห็นไหมจุดเสร็จแล้วมันมีการโผล่ออกมาเนี่ยไอ้ตัวลงตัวเลขอ่ะ
ค่ะ อุ๊ย อุ๊ย แพลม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 
มันยังไง
เอ้ย
ยังไงยังไง
มันอุ๊ย
มันมีความตรงมีความคล้ายกับบางสิ่งบางอย่างกับตัวเลขที่เขาเห็นกันอยู่แถวนั้น
เหร
อ่า
มันไปตรงกันโดยบังเอิญ
อ อุ๊ยบังเอิญ
มิได้ นัดหมายนั่นแหละ
เห็นไหม วันนี้มีความบังเอิญเกิดขึ้นเยอะนะ
จริงจริงจริงอ่ะแต่ถ้ายังไม่ชัดไม่สาแก่ใจแม่ครูแกบอกงี้
เยอะนะ
<laughs> เขียนใส่กระดาษ
โอ้ อันเนี้ยสาแก่ใจทุกคนเลยดิฉันบอกเลย
เต็มตาเต็มใจ
อันนี้นะผมบอกเลยนะ ไม่อยากให้แบบไปงมงายอะไรอย่างนั้นนะแต่เขาจะบอกให้ฟังว่าไอ้กระดาษแบบเนี้ยที่เขียนนู่นนี่นั่นอ่ะเต็มฟีด
อ่า ค่ะ
TikTok ผมไม่หมดเลยฮะ
แปลว่าคุณดูเยอะ
ดู